เราเรียนมรังสิตแน่นอนมรังสิตมีอะไรเกินคาดเยอะมาก ที่นี่มีอิสระในการแต่งตัว จัดเต็มได้สไตล์ใครสไตล์มัน เลิศ
เราเรียนมรังสิตแน่นอนเรามี community ครบครัน ทั้งคาเฟ่ร้านข้าวร้านทำเล็บ สวย ครบจบในมอ
เราเรียนมรังสิตแน่นอนเรื่องทุนเราก็ปัง เรามีทุนให้นักศึกษาเยอะมาก ได้ทั้งเรียนได้ทั้งโอกาส ปังเกิน
ที่มรังสิตเรามีของจริงให้เรียนกันจริงๆ Welcome aboard Rangsit University Airlines.
มรังสิตเราไม่ใช่แค่เรียนในตำรา แต่ได้ลงมือทำจริง มีทั้งโรงหนัง สตูดิโอ ห้องสารจำลอง ห้องเรียนเชฟ ห้องเกม และอีกมากมาย เลิศอ่ะ
มรังสิตมีชมรมเยอะนะ ทั้งชมรม Cheerleading and Dance ชมรม e-sport ชมรมคอสเพย์ชมรมบอร์ดเกม และอีกมากมาย เลือกจอยกันได้เลย
ที่มรังสิตมีคลินิกรักษาฟรี แค่ยื่นบัตรนักศึกษา จะป่วยกายหรือป่วยใจก็แวะมาได้เลย
สายออกกำลังกายใช่ไหม มรังสิตเรามีสนามบาส สนามบอล ลู่วิ่ง โรงยิม ฟิตเนส และอีกเพียบ
มรังสิตมี Dream Space มีห้องอ่านหนังสือเยอะมาก บางห้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอร์เย็นจนอยากอ่านหนังสือยันเช้า
ที่มรังสิตไม่ต้องห่วง มีตำรวจมาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิดติดทั่วมหาวิทยาลัย ปลอดภัยสุดๆ
มรังสิตมีรถรางรับส่งในมอ และยังมีรถตู้ไปกับฟิลด้วยนะ สะดวกสบายสุดๆ ปังเกินอะแก
เลือกที่เรียนก็เหมือนเลือกที่อยู่
อยู่แล้วต้อง happy
ที่มรังสิตมีเยอะ มีครบ
ทั้งสายแพทย์ วิทย์สุขภาพ
สายเศรษฐกิจธุรกิจ
สายวิศวะเทคโนโลยี
สายศิลปะ ออกแบบ
สายมนุษย์สังคม
และสายนานาชาติ
บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
จะเลือกเยอะแค่ไหนก็ match ได้หมด
แล้วมาเจอกันที่มรังสิตนะ
สินะ